สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องอูรองซานเนาะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาเบื้องหลัง <c oughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <c oughs> คือตัวย่อยเอาไฟมาซ่องให้น้องอูเนาะถ่ายคลิปเนาะเพราะว่ามื้อนี้มาส่วนตัวย่อยแล้วกะบ่ให้มันเสี่ยวกีกเสี่ยงงานตัดพักเมื่อไปให้แม่ซุกไข่พร้อมอื่นไปนพปกับสิเก็บมาละพร้อมไปให้แม่ซุกไข่นแม่สุกเสี่ยไปขายโยนบอออกกำลังกาย น้ำมันตัอต่อไปขไข่เด้อโอ้คำเด้อโอเคสามสิบเจ็ดสิบนี่ตอนนี้นี่กับอะไรซื้อมาพ่อกกำลังเก็บผักบงอันนี้พ่อลักตัดไปแล้วแมนป้าเนาะนี่ป้า <N ic> อาทิตย์นึงเ <N ic> นี่ยขึ้นบ่อพอสดสองอาทิตย์สองอาทิตย์อันนี้อันนี้พ่อเฮ็ดนานอย่างนี้ <N ic> เออพอโดเฮ็ดนนพักงามเนาะต่อยองหูเท็ดนบนนันพักแบบนี้โฮ้ยสำนันพักวันนี้นี่อย่งเดีวยวบนิง,ง่ายขนาดนั้นอ,อ,อยากเอินอหน่อยเด้บดิ่งยากนี่อย่างนะยากน้อนี่พอสดตัดตัดปุ่มเป็นปุ่มอ,อไปขายบิดนิงทีพอเออาไนกกตัดมดนเงนทาเดือดสุดก่อน นี่คือจักลืมหมด้ม้าไปไข่อุ้ม้ากับตัดหรออ,อ,อุ้มตัดแค่ทุกคนพักบงปลอดสารเคมีได้ทุกคนเด้อคันบุเสื่อในเบอร์เหนียวนี่ทุกคนเห็นมือเขียวๆนี่ปุยใส่มื่อวานนี่เนาะนี่ทุกคนขี้หลังเลยอยู่แม่ลูกเลยนี่เนี่ยโตนั่นเลยโตจักกะเลน่นจักกะบุงเลยชีด้ออันนี้ม่จาจักกะเลน่นตักแตนแตน อาหูบกจอกจปเหียป้งเี๊ยสาวเลยตเียผักบงโอ้โหมากองยู่นี่เนาะนี่โอคามาตัดนะทุกคนเนาะตัดไปเนอ้าวไฟดับเวรแล้วบดีโอ้ใครแต่ไอทิพอดีออกของน้ำไฟดับไอทิพเกือบ่มีน้ำใจไอทิพแมน พอดีเลยนะทุกคนเนาะกรบรรยากาศอันนี้เป็นบรรยากาศ่วงกลางคืนเลยทุกคนเด้ออยู่ที่ส่วนตัวเนาะทุกคนเนาะอันนี้นี่เก็บพักเพื่อเสีเยาไปขายอยู่อ่าบนอนกีฬาที่ว่าอูรังซานเคยไปขายเนาะมืออื่นไปขายว่าอค้ำะมือลูกไปขายบเออยตื้นทัน่โอ้พอสดผู้ดีขนาดว้าวให้ลูกพอสดลูกตื้นทันจังว่ามือนั้นลูกก็ตื้นทันเลยเนี่ยอจะขายจะไม่สุกพอดีไป พอดไปบวอสามนาทีค่ะเ้าก็เมือมดเกือบบุหรี่ขายเล่อคำเกือบบุได้ขายเอโอตัดไือเลยเหรอตัดพวกนี้เลยบนตัดเป็นมสิบพันมัดห้าพันขายไปซะแล้วทุกคนมีอย่างขายกัขายไปซะละดีก็พูมี่อย่างขายพอมีพอได้เงินได้อย่างเขามาจินเจียพอแล้วสะบอ เครีดยดสิคันคากเนาะเบิรงกยูปกายไก่ก็ยังเห็นแล้วเป็นข,นข,นขนีดคันคากไปเอาโคไม่พอโคมติดหัวไหมไปยังอุค้ำไปที่ฟากนี้ไปไเลยไปที่ปิดมามาละปิดไปยังเอาเอาเพื่อเอาไปขายขายสะโบเอาคนเขากินเขากินในตัวย่อยมันหลายสะโบหลายี่าต้นใหญ่ยอยังไงเนาะ ห้าพันสิบพันก็เอาแล้วว่าพวกเพราะแก่ทีมยูน,น,นี่กระปบาดนั้มีผู้เดิมจริงมีผู้เดิมมากทำไม่ยุ่งเลยใครจะยืย่งสว่วนเนาะโอ้ยเนี่ยจักตุอย่างหูเคียดหรอเ่ยเห็นบอลนี่แก่ทิมนี่เหรออืมไม่เข้าดังคอยอุคำ เชียร์เชียออกกับบริมือเชียทุกคนเดอ้ยความ,มาทุกข์ทรมานจับให้อูคำนี่บนแล้วบ่บ,บเท่าดีแล้วบ่ฮะส่างว่า,าสิไปปิดอยู่ซะอีกนี่โอ้ยเนาะเธอหน้าละ่ะเฮ็ดแปลสวยเด้อจิบแขนเบิดแล้วบ่อูคำ คือว่าปลูกหลายต้นแถวเนาะปลูกแล้วพอน้อกินพ,พอกินยุติบ่อพอนะอาแก่หมดละมึงจะเอามากินเท่าไหรเมื่อกินก็บเมื่อกินแล้วก็แล้วเอ้ยในนี่เดี๋ยวอุควานี่แก่แล้วปะเหลืองเลยใสแก่ละยมซื้ออันซื้อไก่มาหิ้วอ,อ้อแล้วต้มมากอันกับแซ่บปลนปลาม่เหงืออุลองซานที่เราได้กินให้ได้นี่แม่มากกินซุ้น ไปเบิ่งเัินนะก,าาก,ก,นกูบักทั่วให้ก่อนเด้อนี่ๆๆแต่กอนอายค่อยบูมักเดี๋ยวนี้มันบูมแค่มักว่าไปอยู่น้ำข้นจีนลายที่บ่อต้ออ๋อนี้พะคมวะอันนี้แน่ามอะไรคือม้ออกปุ้อมอยู่นีบบน่ลายแหละเพราะมันวานวะบ่บบได้ณวานมันบ่เป็นอย่างมันคือมออกปุ้มกันอยู่นี่วะหลายแท้หลายวะทุกคนโอ้ยเบิง่งแมงอันนี้กำลังกินใบนี่ตัวสัวขนาดเนาะบปบูกับนยังมากินของมูมีใส เบิ้งอันนี้นี่ดูโบ้ซวยอย่างเลยอันนี้ไอ้วันนี่โบ้ได้โบ้ได้โบ้ได้แมงมดเมียวมากินเบิ้ดมกทัวป๊าดสิทูมดอันนี้มากินเนาะทุกคนเนาะกินมาทัวตัวจนสิบมมีโอกาสได้กินมดกินเบิ้ดเอามาไว้กินป่ะไปไปเบิ้งข้าเจ้ากำลังปุ้มแซนทงปุ้มเซทงพอดีนั่นเนาะ ใบให้แม่ยู่พุ่นนี่ทุกคนได้จะนวยยังบลาหนะมืดมืดหรอวะมแล้วย่าเอาไว้ไปต้มกินอู๋กินได้เจอละมาคนต้ม้าแซ่บว่ะจะเรามาใครเหงื่อใครมาใครมากกว่าโอ้ยยุงมดกุกษาดาวของปลูกหรือตีพอกุกษาดาวของปลูกกตี เอาสะเดามาพ่นมือบอไอ้โลดเขาไอ้วันประเทศทีมซะตัวไหนมันมันมันเหม็นพูดแล้วมันกับน่าจะบบเปิ้นเราเราวานะโมนี่้ไปไหนแต่ยังคือเกาอยู่มันน่าจะขนันพูดแล้วมันมันเก่าพูดแล้วมันมักบบได้เรื่องนะเพราะมันเหม็นปกติไอ้วันอะมันบโเหม็นขันมักนะหมักมันหนังใบขมกระเดาวันนี้บางทีมันหอดเกินไปว่ะ บ่อันนั้นเอามาแต่บ้านในวันมันงหมินมาเต่ขุ่นละมันอาจจะเป็นมาเต่ขุ่นละเพราะเราบ่อได้สองทงจริงจริงมันก็ได้ตัดขายตัดขายดีอยู่ได้ผักบงนี่ยแป๊บเดียวได้ขายแป๊บเดียวได้ขายอยู่ได้ผักบงอย่างงี้ดีดีกว่าเนาะได้ขายไว้ตัดเสียเท่าไรหรอเนี่ยเฮ็ดนานเฮ็ดนานได้หลายโอ้โหเห็นสมมุติเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดยนื้อเงี้ยเราเฮ็ดไปขายตลาดบ่เหรออันนี้ก็ได้ผักอันนี้มันเนื้อแพงอีเดอ๋ยนี่นี่ผักนะ เมินตู้คนกินดีเลยข้าก็ต้องกินเขาใส่ไายตาลเง่นทุกคนเนาะเขาอีตู้นี่ตัดไปขายเออเขาไอตู้กับตัดได้พอตัดฝั่งไอตู้ทำไนดอยพอดมันยังบระเดี๋ยวนั้นดีบัวรพาดีดีบัวรพามันแก่แล้วบัวรพากันแก่แล้วอืมเอาอ้อนขึ้นแต่ไมเวลามาสวนทุกเชื่อนี่อันต้องเอาไข่เอาพักอันเดิรเมือน้ำตลอดได้ไอทีแม่ดนี้อย่างที่สวนต้องเก็บเมื่อ เพื่ออันเดอร์ได้เอาไปขายดิขายเล็กน้อยก็เอาพอเป็นพอได้เงินเนาะถ้ามังนาวเยอะเมืงนาวไปขายยิมรถแม่สุกมาขี่เ๋ยเมื่อแรงก็ยืมรถแม่สุกไปอีก นี่ะคุณ่ตไปเอนูแนอะเออแล้วไปเอารถจไปตัวตัวไปส่งนบอไอต้อมไปวังเวียงืมแม่เลยเออเดี๋ยวไปฮับแม่ก่อนตัวต้องไปฮับแม่เดเนาะ ก็ลืมมึงมึงนังเขได้เสียไปชุดนี่กเออไปมึงไม่เสียงกบเสียงเครียดหน่อยมันมากินน้ำอยู่อ่างนี่เด้ทุกคนมันมากินน้ำอยู่อ่างอันนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เหรอในตุ๊กระปาดมันมากินน้ำเลยมากินน้ำอยู่อ่างเน่แดงนี่ตัวนี้กระเม็นตัวนั้นกระเม็นไม่บอกไม่บอกไม่บอกไม่บเด็ดแท มืเสียงเขียดแก๊ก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 บ่โบไดมัดเซอร์แบบน,น,นี้เลยไอออนเอาเอาเครื่องใส่หหให้เนาะไอออนมาช่วย ตอนนี้จะใครอยู่แตกมือนีเ่าไหนจะหลมืออยู่ดักมือไว้เออ่จะขายออกล่ะขาขายะออกมันคนขายวะไคขรับจองเลยดิจองแล้วไปเอาพักไว้เมื่อก่อนเด้อขอบเจอยด้ลลา เกระดาษเชิญไหมเชิญต oh, ัวเองไปโอ้โหนี no. ่ใส่เพื่นมาดับมาโอ้ยหอนแท้วันนี้ใครแต่เอ้ยบึ้งอันไอออนเพื่นก็กินได้ทุกอย่างเในนี่เขากินก็กินจะต้องเน่าบ่ ไอออนคนละไอออนคนละห้าสิบสองอ้ภาคกลางไงที่มาภาคกลางเป็นยังไงพืชทักจุ๊บะเขามีน้ำนี่คือที่ขาตอนนี้ขับเบิ้งเเบิ้งปีน้ำปีหน้าดีดีนี่คือสิแบบคือสิดีกว่านี้หลายนะถ้ามีน้ำที่อันน่ะเฮ็ดทองเงินกับยังบอลเล้ย์เธอห้างอยู่ิดงเนี่ยมั่วอะที่เฮ็ดเป็นบอลอันน่ะทองเงินเพราะอันนั้น เดี๋ยวก็ได้ไอ้บึงเด้มาแล้วสิมาแล้สิมาแล้วเวียก่อนบูหินคางอย่างเอาตัวลงเลยออกแล้วจริงเอาลงนี่รถใครกับบูเห็นได้มาเสาที่อยากให้เขามาแห้งขนาดมาเบิ้งเรื่องหนทางนี่ดีๆแล้วกันเออคันว่นี่มานหนักกว่าเออเพราะนี่น้ำห่วงมัน คันฝุดตุ๊กนักนั่มาแค่มาว่านี่กับขาบวได้เลยแมนเด็กชิ้บนต่อนี่มันดินเขาได้นี่มาต่อนี่พวก่อยเอาออกมาเที่ยวดินเขาอยู่พวกนี้ต้อนแ้วออกนี่หัวนี่ต้องนียับออกไปอีกโมเมนต์แล้วโอ้งว่าตั้งนจะซื้อนี่เขาแบ่งทางไว้อยู่แมนบนนี่แหละทางน่ะนี่ทางไปเท่าบนนี้บนนี้นี่ถนนทางน่ะแต่ว่าทางนั้นดินเขาแล้วแคมแคมแคมม้วนี่ไปแคมหัวนี่ไปเดินมามาบนต้นไม้นี่แตเจ้า เที่ยวแต่ทางนี้มันเลยทางนี้เลยเกี้ยงเลยบบเที่ยวบบท,ยทางนี้แล้วไดีๆละะ้วกันได้บรุษมาโนนดีๆและะ้วกันเซซี่หนทางดีๆเข้ามาออกทางนั้นคนแรกวันนี้นี่แม่ท้าตัวโยยเฮ็ดเบียกโบเลียกเทอือนโอ้ไม่ามาทางวัดทางนี้มันต้องเข้าไปในหัวนี่แมนเด็ดเด็ดข่อยชีบอกเด้ๆๆอเด็ดเด็ดเห็นบ่กแมนบอกเออเด็ดเด็ดเห็นบก่ๆๆบกบนหัวทางหน้านี่นะเข้ามาทางในนี่แล้วตอนนี้เออแมนอันนี้ทางพันธ้าคนอื่นอยู่แมนทางคนอื่นอยู่นี่ปกตินี้ทางน่ะ พอดีเลยแหละเสานีหาเสานี้าเอาไปเมื่หลุรถซับน้อยโคตรเกิดก็ดีก็มีทางเที่ยวขับขี่ดีกว็ขับตดรีกบ่ได้พีครถบ่ได้อันนี้ดิ้งเข่าเขาลงงแบบดิ้งเข่าหอมมาล้อมหัวแกไหนเน้ยบึงบ้านเหมือนกับดับเบิชแต่ฟ้าดับหมดอ้ดับหมดเนาะนัแล้วว้าคันเมืองเขื่อนเราดับอีเสียเลยนอนบ่ได้แล้ว ง่ายตัวนอนน่ะไปกินนี่เออไปใส่กระไ๋ายให้นองกเริทน้อมือนี่เดีนอนสวยเต็มอิ่มขนาดถึงมือที่แบบว่ามีแหงขนาดเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ทำสวนไปขนาดสูงขนาดไปเข้มขลังเอาไปมันก็มีคืออันนั้นเท่นนี้เก็กลิ่นเมียนมีในมือนี่เก็บสุดท้ายไปซื้ออย่างครบหรซื้อยังซื่อเตะไหนเสื้อผ้าอันนั้นน้อยด้ามตูดหนึ่งนะไปเข้มขอังนะเขาได้ย่างเราบคดีเจอบ่ย่างราบคดีเจออืดีเจอคดีเจอสักสักนะ เราปวดใจบราไขแล้วหัวนะเียนว่าเรายอกเรายอกเลยอ่ะอะจับอะไอทิ่จับค่อยสิลงปกติดิเพณ่ะเราย้าใส่ณมือไข่ละเดี๋ยวนะไอทีพคุณสิลงมาเรื่องสิลงอันนี้ตรงได้ไข่หัวในนึงทุกคนเลยมาลำบากบุ๋มเป็นเที่ยวบุ๋มเป็นทางเขาเนาะผมไม่ดีมูดผมมีมูดอย่างบัวทะไลใส่ดีมูดยังเด้อมีโอกาสก่อน ใส่ดีด้วยเนาะก่ับไอโฟนเนาะดีอยู่คักรอยพิบมันถ่ายย่างแหงเนาะมันไม่ได้เดซูมเนาะโอ้โหโว้ปกติขนาดโฟนนี่พรึบเลยนี่้าเบิ้งข่อยขุดหนองแล้วกูล่ะส่วนข่อยสิกลายเป็นส่วนที่คือเก่าเป็นมากส่วนสไตล์อันเขาปลูกต้นมะพร้าวนะอ๋อโดยที่มันมีหนามแล้วมันมีหง่ะนะเนาะแมนแล้ว ม,มันขาดน้ำนะอนนอ้ขาดน้ำก,ก็คือแบบขาดแบบขาดซีซันในการเฮ็ดส่วนไปหมดเลยคัน่า Catherine มันมีน้ำกับใครแน่นะ่ะมันก็ดีขึ้นหลายอันใดอันไหนมันก็สิดีขึ้นเรื่องดินเ,เรื่องดอนเขากลแบบว่าคันเขาเอาอย่างไปคุมมันกะสิีไกลเป็นดินที่แบบที่ดีโดยเลยแบบว่าคอยเลยตัดสินใจในการแบบขั้นเขาไว้คอยกัสซเฮ็ททางวะ<ๆ>เฮ็ดนนองเข้าไปแล้วก็เสีทางอะนะอันนี้ลมเพื่อแบบว่า เขามาเฮ็ตได้เ่ราเขาอยก็ระดับรุ่นใหญ่บาเถอะนะเาขาแบบว่ารุ่นแบบว่าเจ้านายอยู่บหันโบนี่มัน<อ>เ,เขาก็เลันมาช่วยเฮาได้เถอะนะคีร่ากับอาหาเฮานี่ยเนี่ยประมาณนี้ถ้าร่มเนาดิแหละบ่ฮู้เขาสิมาบ่วันเสาร์อาทิตย์นึงเพราะว่าเขาเบี้ยเขาเฮ็ดเวี้ยแบบนํามันมนั้นแล้วเขาบ่าค่อยมีเวลาน่อยที่เขามีเวลามามาล้มกันแล้วก็ได้เฮ็ดนี่ก็โึงเขาขอดีใจขนาดอันนี้แม็น่น้องคัดได้นี่ด้โดดลงอาบจัก3มื้อ3คืนโอ้ยซาฟา้าปั่นอาบค่อย ฝนคือฝนตกเลยป่ะโมนี่เขามาตกกูชี้เต้นตากฝนจนว่านให้มันนั่นฝนเซาเลยฝนว่าสุดท้ายดิสุดท้ายฝนตกฝนตกค่อมมือต่อมาฝนตกเอาเพราะทุกนไปไปตากให้แม่ฝนหมดมือโมนินาบลเล็กกูเอาโมวายมาโมนี อันนี้แม่นั่นเส้นทางบัานเมืองจากสวนตัวย่อยเนาะเส้นทางเข้าสวนตัวย่อยนี้จะเข้ามาเส้นทางบ้านสะฟือเนาะเส้นทางไปตานเปี้ยวทุกคนเขาไปเส้นทางตันเปียวแม่เนี่ยแหละเขาไปในแล้วยเขาที่อกเป็นน้ำคือพระเจ้าไปลินหลินนะหาตานเปี้ยวย้ำปีใหม่ย้ำสมการกำมะนอีกแล้วเขาไปจนเลิกเลิกคุณบ้านเปียวบ้านสาวงามไม่ตันเปียวน่ผได้มาพบคนงามคือสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา เดี๋ยวพวกเขาขี่รถกับบ้านเทียนก่อนเดี๋ยวคือไปเอาเครื่องลงเบื้องว่าได้อันเดื่์เมอร์แดนเนาะมาฮานมมซุกอยู่คลินิกไปสักไรเก้ฮะรถนี่ล่ะไอที่ใวอยู่บนนี่ตอวมาเอาไม่ตยวแี่แตกว่า ไปใตัวเอารองเอาตัวเอาลงไม่เอางไปาเขียมของที่ก็าพอยากไปแล้วอที่ไปเอาเจ้าแหละไอที่พูดอยากไปแล้วก่ไปแล้วบอบออย่างไอที่อยากไปแล้วแท็กวะครับ อีกนอยนึงก็ดีใจนะสังงะ่งอตัวทุกคนเอาเบิ้งเทุกคนเด้ตีตัวนะไได้ <c oughs> ลมือสันิกดีเด้เนาะอันนี้แม่ซุกเอามาเมื่อเดือดไข่ตัวเก้านี่มือเลีวมมล้วต่องม้อ้คนสร้งหมดหอวะยังยังม่ไยเเอาเลยคัดไข่ตั้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครีเปต่อตามตลาดบ่ตลาดเลาอย่างเี้ขายอะไรนางเี่วกเปิ้ลค่ีมนหาสิบนหกสิบเนของมาโอ้เกี่วของเจียนีึเะบ่เอาแตะของเขาไปเทเร่หกสิบเพนยังบอกมาส่งขันเทพนนี่ให้แ่กคาดเตจี่สิบหกันกีเขาสรงาขนาด ไข่45,000ไม่จันไขยน้อยๆตัวหน่อยอันนี้ว่าบกี่เยอะเมยมีแไปไขยที่เดินกีฬาบางมือกับอารมณ์ดีกับไขอารมณ์บดีกับข่ตามอารมณ์่นี้นี่นี่ใหญ่เฮท่านี้คือเซอะเด็นี่นแม่ต้องแยกตื้นดิแยกไว้ต่้งงานเออสองมดนี่นะจะได้เพนี้ันน้อยนี่5 0 0 0อ้อวนี้สองมนไงก็ดเห็นไห แน่ยนี่ซองหมดแล้วนี่เลือกตั้งห่างอันใหญ่ๆเนี่ยนั่นหกสิบห้าเขาก็เอาหกสิบห้าเขาก็เอาเหงไข่อกไงใมีไงนะนี่นะแล้วก็เจ้าเห็ดขัดเกล็ดนะไอทิปตะกีนซื้อประมาณแต่ซากิจเนาะไข่สำเนาะอืมเดือนนี้ปลาเข่งเลยต่อไปนานจะได้ต่อไปนานจะได้ยูเงินใส่หล่อไปยุเอออีกไม่นาน เกินตอดเลยบดีนั่นตลอดเลยมีสาเกจมนเฮอาหารลดน้หนักอุ้มคไปบดีพเรากินข้าวมาแล้วเมสุกไม่สุกเลยต้มพะกงกองเมสุกต้มพ้องเซอร์เกินเซอไข่้มไข่กินีมมเมื่อนมสุกดูน้ำหนักเนาะเห็นหเด้อมันกับลูดเรื่องะไเนี่ย นแต่ว่าถ้าเทียบกับไกบ่มานาันก็ยังอน้ำยุบแต่ไปชิ่อเรื่องอะไรไก่เหลือจะตอมเอาไปไหนคนจากไปบินที่ไหนบอ,บอกบอกอไ,อ,ไอ้ตอมไปไอ้บางเวียงโอ้นี่มื้อนี้ไปส่วนกะเวลาไปส่วนมาทุกเทื่อต้องเก็บพันเก็บนี่มาแล้วก็เก็บไข่มาพ่อมาให้ไม่ซุกไปขายอยู่อันบ่อนไปออกกําลังกายที่อู้เคยไปถ่ายคลิปพอนะบังเทื่ยกับคันได้หลายเลยกะโทรให้กระสร้างให้กะเจ้ามาเอา เกษดรราคาต่ำลงหน,หน่อยนึงคันถ่าเขาไปขายเองก็ซืได้ราคาสูงข <ๆ S 2> ึ้นห,นหน่อยนึงกับประมาณนี้ไอทีไปเห็นส่ว,วไไนววตัว,วย่อยเราเป็นอะไรส่วนตัวย่อยคันมีนม้ำาีคักก้นอนเนาะมันมันมนค่อยมีน้ำแต่มันบ่มีน้ำถ้าเปนา็นหน้าฝนนี่คักยุกน้ำไหล ไข่ย,ยูฮานแม่จันไข่แม่จันซื้อมาขายสี่สิบห้าแต่หนึ่งสี่สิบห้าคเป็นสน้อยนอยโอม่หน้อยอเกลี่ยหล่ไข<ม>่ไหมนี่นี่แต่กี้ประมาณน้วยสนิ๊ตเตะซอจ็ทุกคนน้องอูจอได้ตอนสมัยเฮียนบูม,มีเงินซื้อกินได้ซื้อแตะอาน่อยเบอร์เลยไหลแปาติสองห้าไปอจสุดสกับบเกิล สูงสุดเมื่อนเสาเจ็ดโซงนันน่ะเออข่ากินไข่แต่เสาเจ็ดพันที่ถือว่าแพงแฮ้งหามายุคนี่เด้อเด้อเนาะยุคที่ข่แต่ละแสนหลังจากน้อยเด้อยุคที่เฮ็ดแกงแซงนาซีไปละเฮ็ดเพราะลูกว่าชีสร้างมาเฮ่ออันกินโลซามแสนไปสุกกินเนาะอดเอาเนาะกินละจะเป็นจีนเป็นป้าเนี่ย โล,ลสามแสนมันมีสองเกีสามเทียั้นลไม่เนอีเลือกคนประมาณนี้เนาะกะไปเก็บพักอันเดิมมาประมาณนี้กะอันนี้่อ่ะจะคิว่ามีเลือกี่ลำเนาะมันห้่ย่อันนี้อัไปเ